ให้อภัยก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปรักไปกอด จริง ๆ แล้วความหมายจริง ๆ โดยในสัจธรรมมันแปลว่า รู้เห็นตามความเป็นจริง ทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง อย่างนั้นเลย แต่คำว่าให้อภัยคือรู้ตัวเองก่อน
อืม
รู้ว่าตัวเองเจ็บ รู้ว่าตัวเองฟังแล้วไม่ชอบ
ค่ะ
ขุ่นข้องหมองใจรู้ก่อน รู้เสร็จแล้วเนี่ยเราให้อภัยตัวเอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราขุ่นข้องหมองใจมันไม่สบายใจเลยว่ะมันไม่เก๋เลย มันแบบมัน feel มันไม่ดีแล้วเราจะทำทำไมใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราให้อภัยตัวเองได้เราก็จะไม่ทำ
อืม
เวลาใครมาพูดมากๆเราก็เครียดเก็บไปคิดไปคิดไปคิดนอนไม่หลับอย่างเงี้ย
อ่า
ให้อภัยตัวเองไหมล่ะครับ
เนี่ย
ก็ต้องให้อภัยตัวเองก่อนว่า ถ้าเราสามารถเมตตาตัวเองได้ว่าเฮ้ยนี่เรากำลังทำร้ายตัวเราเองอยู่นะ โดยการที่ใครพูดอะไรไม่รู้แล้วก็เก็บมาใส่ใจใช่ไหมครับแล้วทำให้นอนไม่หลับอย่างเงี้ย ให้อภัยตัวเองก่อน พอให้อภัยตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย ให้อภัยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
เราสงบน้ำเป็นน้ำนิ่งๆสบายๆใครมาพูดอะไรก็ถ้ามันจริงเราก็พัฒนาใช่ไหมถ้ามันไม่จริงมันก็คือไม่จริงไง
อืม
เสร็จแล้วเราค่อยให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยคนที่มันมานินทาเราด้วยนะว่าโอ๊ยโง่นี่ไม่รู้อะ